สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 นะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สินำหลักหน่วยล่างสูตรใหม่สองสูตรนะครับเนาะมาให้ FC รับชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็บ่ผ่านนะครับเนาะไม่ผ่านสำหรับงวดนี้ก็ที่ใส่สองสูตรนะครับเนาะหลักสิบก็ใส่สองสูตรหลักหน่วยก็สิใส่สองสูตรลองใส่สองสูตรแบบนี้เบิ่งนะครับเนาะแต่ว่างวดนี้ที่มีแต่สูตรหกโตนะครับเนาะเฮาสิใส่สูตรหกโตมาชนกัน เพราะว่าที่แล้วมาก็ใส่สูตรน้อยโตก็บ่ผ่านครับเนาะงวดนี้ที่ใส่สูตรหกโตที่ผ่านหรือไม่ครับเนาะ FC จะผ่านหรือไม่งวดนี้จะใช้สูตรเยอะตัวลองดูสิงวดนี้ทำเยอะตัวจะผ่านไหมครับเนาะบางทีเยอะตัวไม่ผ่านก็มีครับเนาะมันก็แล้วแต่ดวงเหมือนกัน บางทีตัวที่เราเลือกมาทั้งหกตัวมันอาจจะไม่มีก็ได้ หรืออาจจะมีก็ได้ เราไม่รู้นะครับเนาะไม่มีใครรู้ใครทราบเป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็หลักหน่วยล่างชนสองสูตรก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเอากลับมาเบิ่งสำหรับมื้อนี้ผมก็สิลงสองคลิปนะครับเนาะคลิปที่สองเป็นทางด้านหลักร้อยบน FC ขอมาจัดหลักร้อยต่อให้แน่ FC ขอมานะครับเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาหลักร้อยบนผ่านนะครับเนาะหลักร้อยบนฟันไปที่2กับ3กะมาที่เลข3นะครับเนาะ FC ขอมาจัดให้เลยนะครับเนาะในคลิปที่2ของมื้อนี้คอยติดตามชมคลิปต่อจากคลิปนี้คลิปที่2นะครับเนาะสำหรับตอนนี้ครับว่าเบิ่งงวดแรกหลักหน่วยล่างนะครับเลขออก61เลข1งวดต่อมาออก21ครับงวดต่อมาออก51 งวดต่อมาออก23งวดต่อมาออก51เลข1งวด ต่อมาออก50งวด ต่อมาออก54งวดต่อมาออก32ครับ ออก32งวดต่อมาออก36งวดต่อมาออก85งวดล่าสุดออก06นะครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ เป็นสูตร6ตัว ขออนุญาตทาสีแป๊บหนึ่งครับที่ ทาสีนิดหนึ่ง ขอให้เดินต่อ ครับขอให้เดินต่อ จะได้ เฮกันบ้างเนาะ ตามนี้เลย ทาสีแล้วก็ น่าชมแล้วเนาะ ว่าสีสัน สะดุดตานะครับ เห็นชัดเจนครับเนาะ วิธีคำนวณ สูตรนี้ก็บ่ได้ยาก เราสิใส่ หลัก10ของรางวัลที่1บวกกัน3ครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วย ของรางวัลที่1ได้เท่าไรก็มาเดินไป นี่ครับตัวที่2นี่บวก2แล้วก็จะได้ตัวที่3เดินไปเลย เลี่ยงไปเลยนะครับ หลัก10ของรางวัลที่1ก็คือเลข8 8 8แล้วก็8นะครับบวกกัน3ครั้งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยของรางวัลที่1ก็คือเลข8สรุปแล้วได้เลข8ทั้ง3ตัวนะครับได้เลข8ทั้ง3ตัวเลย8บวก8เป็น16ได้6 6บวก8เป็น14ได้4 4บวก8เป็น12ได้2 2 3พอได้3ไปบวก2ก็ จะเป็น5ครับ ตัวที่3บวก2ก็จะเป็น5แล้วก็นับเรียงไปเลย5 6 7 8ครับ ตามนี้เลยนะครับ5 6 7 8ขอให้เดินต่อ ลงเป็นงวดแรกนี่ครับลงเป็นงวดแรกถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่12สถิติ11งวด11งวด ตามนี้ด้วยนะครับ เอามาเบิ่งสูตร ที่2ครับสูตรที่2สูตรนี้ก็เริ่มเดินตั้งแต่ งวดที่ออก21เดินมาแล้ว10งวด เดินมาแล้ว10งวดสูตรนี้ไม่มีค่า x นับเรียงไปเลย งวดแรกออก21งวดแรกออก21งวด ต่อมาออก51งวดต่อมาออก23งวด ต่อมาออก51งวดต่อมาออก50งวดต่อมาออก54งวดต่อมาออก32งวดต่อมาออก36งวดต่อมาออก85งวดล่าสุดออก06กำลังเดินดี6ตัวใช้6ตัวจะเดินไหมทีนี้ งวดนี้ขอให้เดิน ภาวนา ขอให้เดิน ทาสีเหมือนเดิม กับขอโทษขออภัย FC ท่านใดที่ อาจจะคิดว่า ทำช้านะเนาะแต่ว่า ถ้า FC ท่านใด ทำ YouTube คือกันก็น่าที่เข้าใจนะเนาะ หรือว่า FC ท่านเก่าๆที่รู้ว่าการทำคลิป ก็ต้องได้เวลานะเนาะก็ต้องคอยเฮ็ดไปให้มันได้ ตามกติกานะเนาะ ตามนี้เลย FC เอามาเบิ่งงวดนี้ วิธีคำนวณสำหรับสูตรนี้กับว่าอย่างครับ วิธีคำนวณถ้าจะใส่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับหน่วยของรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็คือเลข8 8บวกกันสองครั้งนะครับ8 8 8 8ครับ8บวก8เป็น16ได้6 6 7 8 9 0 1ตามนี้เลย FC ตามนี้เลย ลงเป็นงวดแรก ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่11ครับเนาะถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่11ขอให้เดินต่อครับวันนี้ได้6 7 8 9 0 1เดี๋ยวเราเบิ่งสูตรแรกก่อนครับเนาะผมยังไม่ได้เขียนลงนะครับ สูตรแรก2 3 5 6 7 8 2 3 5 6 7 8สูตรที่2 6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1 6 7 8 9 0 1ตัวเลข2ไม่ชนเลข3ไม่ชนเลข5เลข5ไม่ชนเลข6เลข6ชนครับเลข7เลข8ชนไปที่6 7 8 2สูตรนะครับละ6 7 8จะเดินต่อหรือไม่นะครับละตัวที่ชนชนไปที่6 7 8หลักหน่วย หลักหน่วยล่างงวดประจำวันที่16ครับงวดประจำวันที่16 16เดือน5 2568ครับ ตามนี้เลยครับเนาะ แต่ว่าถ้าเฮามาเบิ่งเลขดับ FC 8 นี้ติดดับหลักหน่วยอยู่ครับเนาะ 8 ติดดับหลักหน่วย ก็จะเหลือ 6 กับ 7 นะเด่นไปที่ 6 กับ 7 แต่ถ้า 8 มาดับก็จะหลุดครับเนาะแต่ถ้าดับเอาอยู่ ก็จะเหลือ 6 และ 7 เท่านั้นครับเนาะ ตามนี้เลยครับเนาะ FC ผู้ใดชอบก็พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดบ่ชอบก็ผ่าน เบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพราะว่าบ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิออกตัวใดเป็นแนวทางเท่านั้นนะเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยได้ครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะ สำหรับคลิปต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมครับเนาะหลักร้อยบนงวดที่ผ่านมาฟันที่2กับ3มาที่เลข3ครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ